ช่องศิลป์เกษตรสวัสดีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ช่องศิลป์เกษตร วันนี้มา มาชมนะฮะชวนชมที่วัดละกายนะครับ วัดประมวลราช ตำบลจอ เอ่อ ตำบลจอหอนะครับอำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมานะครับ พอดีผมมาเขียนรูปนะครับ มาวาดรูป ที่วัดนะครับ พอดีมาเห็น ชวนชมที่วัดเยอะ นะครับ ก็เลย มีความสนใจชวนชมมานานแล้วแหละนะครับนู่นฝั่งนู้นก็มีนะ เดี๋ยวจะพาไปดู ราชินีกิ่งตอนของหลวงพี่นะครับ ของพระอาจารย์ อันนี้ก็จะนี่นี่อันนี้เป็นราชินีนะครับ เพาะเมล็ดนะครับ เป็นราชินีพันดอกเพาะเมล็ดนะครับในดอกเขานะครับ ในดอกเขา อ่าอันนี้เป็นรากธรรมชาตินะครับรากธรรมชาติ นะครับในราก หลวงพี่ก็จะ ดูแลแบบ รวมๆนะครับ นะฮะในใบ กลีบดอกจะจะมี ขอบพลิ้วนะครับ ไส้เหลืองนะเกสรก็จะ แลบนิดหน่อยนะครับ ก็ ไม่ใช่บ้านนานะตัวนี้นะครับเป็นเป็นราชินี เป็นราชินีเพาะเมล็ด นะครับ ตัวข้างๆนี่จะเป็นยักษ์นะ เป็นยักษ์ซาอุนะครับเป็นยักษ์ซาอุ เดี๋ยวพาไปชมข้างในสวนก่อนนะนะครับ ต้นนี้กิ่งดำดอกเล็กๆนะครับ ไม่รู้สายพันธุ์อะไรนะครับต้นนี้จะ ใบ ใบออกกำมะหยี่นะดอกเล็กๆเหมือนกันนะครับ อันนี้เนี่ย ก็น่าจะเป็น ยักษ์ ยักษ์ซาอุนะครับหรือยักษ์บ้านวัดนะครับ ยักษ์ซาอุยักษ์บ้านวัดนะครับเพชรเมืองคงก็จะ มีสามชื่อนะครับที่นิยมเรียกกันนะครับ ต้นนี้ ต้นนี้ขอบใบแดง นะครับใบ ใบทรงเรียวนะครับ ขอบใบแดงนี่เป็นชั้นดอกกำลังมาช่วงนี้ฝนตกนะครับต้นไม้ก็ ดอกก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เนี่ยกิ่งกิ่งก็จะ กิ่งเขาจะออกดำนะ ลำต้นเขาจะผิวออกคล้ำๆหน่อยครับ ต้นนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นสายพันธุ์อะไรนะครับ ช่อดอกกำลังมานะครับ ดอกกำลังมานะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นใบใบกว้างหน่อย กิ่งชั้นกิ่งดำเหมือนกันนะครับ ใบจะออก สีบอล มีขนกำมะหยี่นะครับ นะครับ ชวนชม ชวนชมของวัดประมวลราชนะครับ นี่ก็จะดอกสีหวานๆอ่อนๆนะครับ ใบจะไม่เหมือนกันนะครับใบแต่ละต้น นี่ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่ง นะครับ ยักษ์บ้านวัดนะครับหรือยักษ์ซาอุนะครับ ส่วนใหญ่ ชุดที่อยู่ในวัดก็จะเป็นยักษ์ซาอุนะครับนี่ นี่เป็น ปู่ฤาษีนะครับ <coughs> ปู่ฤาษี ปู่ฤาษีอะไรนั่นเนี่ย อ่า นะครับหลวงพี่เอามาตกแต่งมาดูสวน มาดูเป็นมาร์คนะครับกำลังด่างนะครับใบด่าง เป็นมาร์คเป็นสวน หลวงพี่จัด สวนไว้สวยนะฮะ มีพญานาคด้วยนะครับ พญานาคเล่นน้ำ ตัวนี้ โอ้มีปลาทองนะครับมีปลา ปลาทองเต็มเลยนะครับมีสระบัวนะครับมีนกด้วย มีนกด้วยนะ โอ้ เมื่อก่อนเห็น เห็นดอกกำลังเยอะนะครับนี่เริ่มเริ่ม หายหายไปบ้างแล้วเพราะว่ามีฝนนะครับว่าจะมาชมพามาชมต้นนี้แหละนะครับ เป็น ราชินีพันดอกกิ่ง กิ่งตอนนะครับ ราชินีพันดอกกิ่งตอน นะครับ ดอกเล็กๆดอกเริ่มร่วงไปเยอะแล้วนะครับ ดูชั้นกิ่งดอกก็จะเยอะนะครับราชินี อ๋อดอกร่วงไปเยอะแล้วนะครับ นี่ก็จะ นี่ตัวนี้ก็จะเป็น ยักษ์ซาอุ ตัวนี้ก็จะเป็นยักษ์ซาอุ นะครับไซส์ น่าจะกระถางแปดสิบ นะครับกระถางแปดสิบแปดสิบเซนนะครับไม่ถึงเมตรนะ นี่จะเป็นไม้สีนะครับ นี่ดอกกำลังมานะครับ ไม้สีดอกกำลังมา บานแล้วจะเป็นยังไงนะครับนี่ไม่รู้สายพันธุ์อะไรนะ ดอกกำลังมา เดี๋ยวออกไปดูข้างนอกกันครับ หลวงปู่ นะครับสอบถามหลวงปู่นะครับเจ้าอาวาสวัดนะครับท่าน ได้ ขอญาติโยม เมื่อก่อนกำลังนิยมนะฮะได้เอามาปลูกไว้เมื่อ สิบกว่าปียังไม่ถึงยี่สิบปีนะครับ ยังไม่ถึงยี่สิบปี ต้นนี้จะเป็นไซส์ที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็ ยอดใบนะครับยอดกิ่งยังไม่ได้ มีการตัดแต่งนะครับเป็นยอดเดิมๆยอดเดิมๆโคนต้นเดิมๆนะครับ โคนต้นเดิมๆแต่ว่า เห็นหลวงพี่บอกว่าเมื่อก่อนอยู่ข้างสระ ตากแดดมานานนะครับดู นี่มีโพรงข้างใน นะมีโพรงข้างใน อยู่ตากแดดมานานไม่ค่อยมีคนดูแลนะครับ หลวงพี่ก็เลยยกมาดูแลแล้วก็แต่งกิ่งแต่งอะไรใหม่ ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงหน้าหนาวก็จะดอกสวยนะครับนะ ก็จะดอกเต็มเลยนะครับ นี่ครับเป็นยักษ์ซาอุนะครับทรงตรงนี้ เป็นสายพันธุ์อาราบิคัมนะครับนะโคนใหญ่แต่กิ่งเรียวนะครับยักษ์บันวัดเนี่ยนะครับ ยักษ์บันวัดหรือยักษ์ซาอุ ตัวนี้ ตัวนี้ผมว่าดู ดูไซส์เขาดูจากเอกลักษณ์อัตลักษณ์เขาแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็น ราชินีพันดอก ราชินีพันดอก โตมาจาก การเพาะเมล็ดเลยนะ ครับดู ดูนะครับโอ้โหรากธรรมชาตินะ รากธรรมชาตินี่ดอกเขานะครับ ดอกเขาจะมีพลิ้วๆนะ ปลายดอกเขาจะมีพลิ้วนะครับ ชั้นกิ่ง ชั้นกิ่งดอกจะเยอะ นะครับเป็นราชินีนะผมว่านะ เพราะใบ ใบจะออกบอลใบใบจะออก ใบมันนะครับใบไม่มีขน นะใบไม่มีขน ดอกเยอะถ้าเป็นช่วง หน้าหนาวนะหน้าหน้าไม่ใช่หน้าฝนโอ้ดอกเยอะมากเลย ครับดอกจะเยอะมาก เนี่ยอันนี้ก็ถือว่ากำลังมานะฮะแต่ว่ายังไม่บูมนะ ยังไม่พลิกสุดนะครับ มาดูต้นนี้ ต้นนี้ ต้นนี้ใบใบขนนะครับตัวนี้ก็น่าจะเป็น อาราบิคัม ยักษ์ซาอุแต่ว่า หลวงพี่ทอนกิ่งไปแล้วนะถอนรอยทอนกิ่งคือทอนแบบตัดตัดตัดเลยนะครับไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้มีพื้นฐานการดูแลมาก่อนนะครับก็เลย ทำไปตาม ตามความสามารถ ในการตัดนะคือถ้ามันสูงมากเลื้อยมากก็จะตกแต่งยากประมาณนี้นะครับตัดทอนก็สวยนะนี่ดอกกำลังเริ่มมานะครับ ช่อดอกกำลังมาเหมือนกัน เอ้ยมันก็คล้ายๆกันนะเนี่ยฮะนะครับดอกนี้ กับชุดนี้นะครับแต่แต่ดอกจะเล็กกว่ากันนะครับ แต่ดอกจะเล็กกว่ากัน นะฮะ อันนี้ก็ทรงเดียวกันแต่ใบ ใบคนละแบบนะครับนี่เป็นใบยาว ใบยาวขนใบขนใบยาวนะครับ ก้านกิ่งดำ ก้านกิ่งก็จะดำตอนนี้จะก้านกิ่ง ออกขาวนะก้านกิ่งออกขาว ใบก็จะ ขอบใบแดงนะครับมีขนนะครับ ไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นสายพันธุ์อะไรนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ในยุคนั้นหลวงปู่บอกว่าเป็นยักษ์บ้านวัดนะครับที่ที่เขาเอามาถวายให้หลวงปู่ นะครับอันนี้ก็ อันนี้โคนสวยใหญ่โคนตุ้มเลยนะครับเนี่ยฮะเนี่ยโคนตุ้มเลยแต่กิ่งก้านกิ่งจะห่างหน่อย นะครับก้านกิ่งจะห่างหน่อย ดอกกำลังมานะครับดอกมา ดอกเริ่มมาสักอาทิตย์สองอาทิตย์ได้แล้วนะครับเนี่ยเริ่ม ตุ้มตุ้มใหญ่เลยนะครับ ตุ้มใหญ่เลย อันนี้ก็จะเป็นใบขนนะครับ ยักษ์บ้านวัดนะครับใบขน ใบขนใบออกบอลๆหน่อย ตัวนี้ก็จะ ยังไม่มีดอกนะครับ ใบเรียวนะครับใบ ใบเรียวแหลม นะครับ ใบเรียวแหลมดอกยังไม่มา ต้นนี้โอ้น่าสงสารนะครับ ช่วง ช่วงหน้าแล้งที่ผ่านมาแดดแรง แดดแรง ไม่ได้รดน้ำนะครับตัวเจอแดดเผานะ นะเป็นไม้วัดแล้วก็นี่ดอกกำลังมานะครับ ดอกกำลังเริ่มมาฝนเพิ่งตกหยุดไปนะเนี่ยก็เลยรินอยู่เลยนะครับเนี่ย ชุดนี้ก็จะ กิ่งก้านห่างแต่ต้นนี้ดอกดีให้ลูกดีด้วยนะครับผมได้ฝักไปหลายฝักอยู่นะครับแล้วก็กำลังเพาะไว้อยู่ก็เหมือนกัน เอาไปไว้ที่บ้านขอนแก่นก็มีนะครับ ดอกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ยักษ์บ้านวัด นะครับหรือยักษ์ซาอุ ดอกประมาณนี้นะครับ นี่ ช่วงนี้จะดอกห่างหน่อยนะครับ ดอกก็จะห่างหน่อย ดู ปลูกเป็นแถวเลยนะครับ ถ้า ดูแลดีๆเปลี่ยนกระถางบ่อยๆหน่อยนะนะก็ผมว่าไม้จะสวยกว่านี้อีกนะครับ ฝั่งก็จะมีเป็น เหมือนกันนะครับมาจากที่เดียวกันก็จะมี มีความต่างที่ใบ นะที่ใบที่กิ่งนะฮะตัวนี้จะเป็นก้านกิ่งออกดำหน่อยนะฮะ ออกดำหน่อยใบ ใบมัน ใบมันเป็นอาราบิคัม อาราบิคัม นะจะเป็น แต่ใบมันกิ่งใบมันใหญ่นะครับดอกมา ใบมันนะครับ ใบมัน ไม่ไม่ไม่แน่ใจสายพันธุ์นะ ไม่แน่ใจสายพันธุ์นี่หลวงพี่ก็เพิ่งแต่งกิ่งออกนะฮะเพราะว่ากิ่งกิ่งแขนงกิ่งเล็กมันเยอะนะฮะ นี่ก็ใบบิด ใบบิดบิดมันมันออกสีบอลๆนะครับดอกก็มานิดหน่อย ต้นนู้น ต้นนู้นก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็น กรุงเก่าหรือเปล่านะ ก้านกิ่งแดงเลยนะครับ เป็นก้านกิ่งแดงนะครับ มันจะเป็นเพชรกรุงเก่าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเนี่ยหรือว่าไม้มันเป็นโรคหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ท่านที่เคยชมชวนชมนะ ช่วยดูให้หน่อยนะครับ นี่ครับ เซียนชวนชมดูให้หน่อยว่า <coughs> เป็นเพชรกรุงเก่าหรือเปล่านะฮะ เพราะว่า ดูจาก ดูจากกิ่งก้านเขา เหมือนเพชรกรุงเก่า จะมีอยู่ต้นเดียวนะครับ แต่ว่าการดูแลก็อย่างว่าแหละครับการดูแล ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยทำให้ ไม้ออกมาไม่สวยแต่ก้านกิ่งเขาเนี่ยนะ ก้านกิ่งแต่เขาก็แตกกิ่งมาตลอดเหมือนกันนะครับ ดอกเล็กๆนะ ถ้าเป็นเพชรกรุงเก่าก็จะ ดูแลดีๆก็มีราคาอยู่นะผมว่า นะครับอันนี้ก็จะเป็นไม้ที่นี่เพิ่งเอามาตากแดดตากลมมานานพี่เพิ่งจะเอามา ส่วนนี้ก็ กำลังขึ้น <laughs> แต่งแต่งรากใหม่ นี่ดอกเล็กๆนะครับนี่ดอกเล็กๆใบ ใบออกสีบอลๆฟ้าๆนะครับ บอลๆขอบแดงๆนะ ขอบแดงๆอันนี้จะเป็นฮอลแลนด์นะครับ ฮอลแลนด์ตัวนี้ตัวนี้ก็ให้ฝักดีนะครับ ฮอลแลนด์ดอกชมพูเข้มๆนะครับ อืม ชมพูเข้มๆ เดี๋ยวไปดูไปดูโซนทางนู้นหน่อย แก๊งหมาวัด นะ ไม่รู้ใครเอามาปล่อยนะครับเอามาให้เลี้ยง นี่ก็จะเป็นหมาวัด <laughs> ชิวาว่านะชิวาว่าตัวผู้ นี่มอคค่ากับคอฟฟี่นี่คอฟฟี่ นะหลังจากที่เริ่มคลั่ง ชวนชมผมก็ได้เริ่มทำการ เอฟ นะทำการ สั่งซื้อไปดูไลฟ์สดแล้วก็ เริ่มสั่งซื้อมา ดูแลนะครับ มือใหม่มากๆเลยนะครับ เป็นมือใหม่มากๆ เดี๋ยวจะคลิปหน้านะครับ จะเอามาเล่าให้ฟังนะครับ ว่าเป็นสายพันธุ์อะไรบ้าง นะกำลังศึกษานะครับ ศึกษาสายพันธุ์เหมือนกัน ตัวนี้น่าจะเป็นก๊อตเป็นก๊อตแชมป์นะครับ เป็นก๊อตแชมป์เดี๋ยวจะให้ ดูโซนนี้เต็มๆอีกทีหนึ่งอ้าว อุ้ยหวยออกหรือเปล่าเนี่ยกระโดดดองขึ้นมาเนี่ยนะลูก โดดดองขึ้นมา โอเคครับสำหรับช่องศิลป์เกษตรวันนี้นะครับ ไม่ได้มีคลิปหมูให้ดูนะครับ ยังไม่ได้กลับบ้านคลิปหมูป่านะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ในช่องศิลป์เกษตรให้หน่อยนะครับพอเป็นกำลังใจให้กัน เดี๋ยวมีโอกาสได้กลับบ้านจะถ่ายหมูป่าให้ดู สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ